เรามีการเตรียมการคือสินค้าที่ขายดี เรามีการเพิ่มสต็อกนะฮะโดยช่วงนี้ เราอาจจะสั่งให้ถี่ขึ้นเพื่อมีสต็อกคงเหลือมากขึ้น สองเราจะพิจารณาว่า บริษัทไหนที่อยู่ใน เส้นทางโดนปิด เราก็อาจจะต้องเตรียมของมากขึ้น บางบริษัทหรือบางโรงงานไม่อยู่ในเส้นทางก็ไม่น่าจะมีปัญหา ส่วนที่สองก็คือสินค้า มันมีหลากหลาย แต่บางตัวสินค้าขายดี เราก็ต้องเตรียมสต็อกมากขึ้น บางตัวขายไม่ค่อยดีก็ ปกติครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบ เนื่องจากเรามีการเตรียมตัวครับ
ดูแต่น้ำส้มสายน้ำผึ้งดี
เอาเดี๋ยวป้าเดี๋ยวนี่ลบก่อนนะ ดูแน่ๆป้าเอา
ขอเชิญผู้ที่พาผู้ต่อนะ